เออคิด
แล้วเราบอกตัวเองยังไงครับ ให้มันแบบกลับขึ้นมาลุกขึ้นสู้ได้
เราเราบอกว่า เราเราบอกว่าสักวันหนึ่งมันมันต้องเป็นวันของเราอะ
อ่า
สิ่งที่เราทำมันต้องต้องกลับมาหาเราอะแล้วว่าเราทำเราก็ทำแต่สิ่งดีๆอะ
อ่า
ค่ะ
นะอันเนี้ยหลายท่านผมว่าน่าจะคุ้นนะ
ค่ะ
ถูกไหมฮะอันนี้คือชาอันไหนอันไหนที่อร่อยสุด
อร่อยทุกเมนูค่ะอร่อยทุกเมนู
<laughs> แต่เรามีกี่สาขายังไง
เรามีฝาฝาพันสาขาค่ะ
หนึ่งพัน
มี
สาขา
ค่ะทั่วประเทศ
ครับชาเนี่ยบางคนเขาบอกว่ามันเป็นธุรกิจแบบกระแสอะพี่ว่าอะไรลักมันมาแป๊บเดียวเฮ้ยเดี๋ยวมันก็ไปอ่ะเหมือนพวกชานมไข่มุกอะไรพวกนั้นอ่ะที่พักหนึ่งมันดังมากถูกไหมฮะ
ใช่เมื่อยี่สิบปีที่แล้วดังมาก
พอดังมากปุ๊บเออยี่สิบปีแล้วดังมากปุ๊บหายไปเลยอยู่ๆก็หายไปแล้วทำไมของพี่ยังทำอยู่ได้อะนี่มาตั้งหลายปีแล้วนะ
ใช่ พี่ว่ามันอยู่ที่รสชาติอยู่ที่รสชาติเราเรา
รสชาติของเราพิเศษยังไงฮะ
กินแล้วมันจะกลิ่นหอมแล้วก็รสชาติกลมกล่อมอะค่ะ
เราลองชิมกันสดๆนี่เราไม่ได้เตรียมกันเลยนะครับ
ไอ้ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่น้ำผึ้งก็เป็นน้ำผึ้งของ
น้ำผึ้งขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ของตันหยงเองค่ะของชาตันหยงเองค่ะ
ครับผมพี่วลัยลักษณ์บอกว่าอร่อยมากเดี๋ยวผมลองชิมดูก่อนนะครับ
ไม่ อร่อยมาก เป็นผึ้งเป็นผึ้งเลี้ยงเลี้ยงด้วยลำไย
อืมเลี้ยงด้วยลำไย
เลี้ยงด้วยลำไยอะเป็นผึ้งเลี้ยง
เอออร่อยจริงครับสดชื่นเลยนะฮะยอดขายประมาณเท่าไหร่นะฮะคร่าวๆ
คร่าวๆก็เดือนหนึ่งก็ เดือนหนึ่งก็มันต้องหลักยี่สิบสามสิบล้าน
โอ้โห
โดยองค์รวมของทั่วประเทศอะนะเพราะว่ามันหลายสาขา
ปีหนึ่งเนี่ยก็เกือบสามร้อยล้านนะ
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าแต่ละสาขาก็ก็ขายกันเป็นพันแก้วอยู่แล้วถูกไหม
คร่าวๆถูกไหมฮะ อืม ไอ้ที่มันโตเร็วๆที่ขยายสาขาเร็วๆก็คือแฟรนไชส์
เป็น แฟรนไชส์ใช่แฟรนไชส์
อืม กว่าจะมาเป็นรูปแบบนี้เนี่ยผ่านอะไรมาเยอะแยะมากมายนะ
ขายมาก็เป็นสิบอย่างแล้วอย่าง
รอ
ค่ะ
สิบอย่างกว่าจะมาเจออะไรที่ลงตัวเช่นยกตัวอย่างได้ไหมครับ
เครื่องสำอางชื่อยี่ห้อวาริสแล้วก็เปิดร้านอุปกรณ์ที่จะดูจากเทรดดิ้ง
อ่า ครับ
แล้วก็ขายผลไม้ ขายเสื้อผ้าหลากหลากหลายมาก
<laughs> หลากหลายมาก ส่วนใหญ่เป็นไงฮะ
ก็เจ๊งบ้างอย่างเครื่องสำอางเนี่ยก็เจ๊ง
เออ เอาเหรอ
เครื่องสำอางเจ๊งอุปกรณ์รถก็เจ๊งเพราะว่าเราทำไม่เต็มตัวนะ
ครับ อ่าทำงานประจำตอนสมัยนู้น
เพราะว่าเรายังทำงานประจำใช่ใช่แต่ตอนทำชาเราก็ทำงานประจำคู่เหมือนกัน
จนมัน
จนปีปลายปีห้าแปด
ได้รายได้สูง
ได้รายได้ที่คิดว่ามั่นใจว่าอยู่ได้แล้ว
ก็เลยลาออก
ปลายปีห้าแปดเราเลยลาออกแต่เราทำธุรกิจนี้ตั้งแต่ห้าหกแต่เราลาออกจากงานตอนปีห้าแปด
อ๋อ อืม
ปีห้าเก้าก็ออกมาลุยเลย
ครับ
ก็สองปีหลังนี่ก็ประสบความสำเร็จอย่างอย่างตกใจอะ
พี่วลัยลักษณ์เล่าให้ผมฟังนะครับว่าชีวิตของเธอเนี่ยติดลบ มันติดลบยังไง
ใช่ อย่างที่บอกค่ะทำงานประจำอยู่แล้วทำงานประจำและเย็น
บัญชีใช่ไหมฮะอืม
ทำบัญชีค่ะแล้วก็ตอนเย็นก็ต้องนั่งรถเมล์เพื่อไปขายของตามตลาดนัดทุกวันต้องไปขายค่ะทุกวันตอนเย็นแล้วก็เสาร์อาทิตย์
อืม
ทำอย่างนี้มาเป็นสิบ สิบหรือยี่สิบปีตอนอยู่บ้านตอนเด็กๆสมัยเรียนก็คือจำความได้ปหนึ่งปสองก็คือค้าขายกับที่บ้านอยู่แล้ว
โชห่วยอะไรแบบนี้เหรอฮะหรือเป็นอ่า
เป็นร้านโชห่วยแล้วเป็นร้านขายน้ำเป็นร้านขายขนมจีนขายขนมหวานขายทุกอย่างที่หน้าบ้านค่ะ
คือขายทุกอย่าง ที่ทำตังได้อะ
ถูกต้องแล้วก็พอเราเรียน
ถูกไหมฮะ อืม
พอเรียนมัธยม
ครับ
กับเรียนวิไลอะนะก็ไปซื้อของที่หาดใหญ่มาขายขายเองแล้วตอนนั้น
ก็ยังเรียนอยู่แล้วก็ขายไปด้วย
ก็เรียนอยู่แล้วก็ขายไปด้วย
คือถ้าดูภาพในวันนี้ที่พี่วลัยลักษณ์เนี่ยผมพูดจริงๆนะคือพี่รวยมากอ่ะ รถข้างหน้าเนี่ยก็ไม่ธรรมดานะฮะ ตึกที่ผมนั่งอยู่ตรงนี้เป็นสามตึกติดต่อกันนะครับ แล้วจำนวนสาขา หนึ่งพัน สาขา คือถ้ามาบอกว่าสมัยก่อนพี่เขาไม่มีตังค์เนี่ย จริงๆผมไม่เชื่อ แต่นี่คือชีวิตจริง
ชีวิตจริงค่ะชีวิตจริงไม่ลำบากมาก
มีวันไหนที่แบบโอ้โหไม่มีข้าวตกถึงท้องมีไหมฮะ
มันไม่ถึงขนาดนั้นแต่ว่าต้องกู้หนี้ยืมสินเพื่อนๆอ่ะเพราะว่าใช่ต้องยืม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 เพื่อนๆมาลงทุนหรือมามันก็ต้องติดขัดทุกเดือนอยู่แล้วโดยมนุษย์มนุษย์เงินเดือนอ่ะถูกไหมคะ
อืม รอ อ๋อ อืม ครับเดือนชนเดือน เดือนหน้าก็ว่ากันใหม่
อ่าใช่ใช่ใช่
ทำงานวันหนึ่งมันกี่ชั่วโมงอะครับ
จริงๆนะ
เคยนับไหมฮะ วันหนึ่งมียี่สิบสี่ชั่วโมงเราทำไปเท่าไหร่
โอ้โหฝ่าย เสาร์อาทิตย์นี่ตั้งแต่เช้าเย็นๆนี่ไปค้าขายหลายหลายที่แน่นอนอยู่แล้วซึ่งแล้วก็ตะวันธรรมดาก็อาจจะขายถึงสามทุ่มสี่ทุ่มอะไรอย่างเงี้ยก็ไปค้าขายก็เพื่อนๆที่สนิทก็จะรู้ก็จะไปหากันเรื่อยตลาดไหน
ครับโอ้โห อ่า
ก็ไปไปเรื่อยแต่ขายประจำก็คือที่พันทิพย์
ครับ อื
ตอนปีต้มยำกุ้งไอ้เอาเสื้อผ้าเก่าไปขายก่อน
ม อ๋อ
ปีสี่ศูนย์ต้มยำกุ้ง
อ๋ออ๋อ ครับครับ
ทำคือทำทุกอย่างที่ว่าเออตอนนั้นคิดแต่ว่าเออแต่พอประสบการณ์สะสมเราก็ได้วิธีคิดที่เปลี่ยนใหม่ว่าเออทำยังไงที่เราสามารถที่ไม่เหนื่อยมาก
ครับ
แล้วก็นั่นก็มาลงตัวตอนที่ขายน้ำมันไปได้
อืมแล้วแล้วเราเจอธุรกิจขายน้ำได้ยังไง
ตอนแรกก็มาลงทุนกับกับกับเพื่อนเนี่ยนะเราก็ไม่มีไม่มีเงินทุนแล้วก็ลงลงทุนแล้วก็ชวนเพื่อนๆมาลงทุนแล้วก็ขยายสาขาขายกัน
ครับ แต่โทษนะพี่ คือเมื่อก่อนพอพี่วลัยลักษณ์ทำเนี่ย มันก็ขออนุญาตใช้คำว่าเจ๊งมาหลายธุรกิจถูกไหมฮะ
มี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 น้ำน้ำก็มีเจ๊งไม่มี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 ไม่ไม่ไม่
แล้วแล้ว น้ำก็เจ๊งเหรอ เออแล้วเราจะไปเรียกความเชื่อมั่นให้เขามาลงทุนกับเราได้ยังไง
ไม่ใช่เป็นเพราะว่าว่าเอ่อว่าว่าตัวที่ผลิตภัณฑ์เราไม่ดีแล้วเป็นเพราะทำเล
อืม
เพราะว่าบางสาขาดีบางสาขาก็เจ๊ง
อ๋อ อ๋อ
ค่ะ
สาขาที่ดีทำเลเป็นยังไง สาขาที่เจ๊งทำเลเป็นยังไง
เป็นบางทีเราก็มองเหมือนว่าเป็นชุมชนหมดแล้วนะแต่พอลองสัมผัสจริงๆอ่ะ
อืม
บางทีมันก็ขายขายไม่ได้ขายไม่ได้เราก็เออถ้าได้ไม่เยอะเราก็ค่อยๆย้ายถ้าขาดทุนเราก็ค่อยๆย้ายอะไร
อ่า ครับ คือหลักๆต้องมีต้องเป็นแหล่งชุมชนต้องมีคนเยอะๆก่อน
แน่นอนค่ะและบางทีปัญหาขายดีก็ไม่ได้อีกนะ
อืม
เขาไม่ให้เช่าอีกนะพอเราขายดีเออ
เหรอเคยเจอเหรอครับ
เจอค่ะเจอปัญหา
เขาขอขึ้นค่าเช่า
ขอขึ้นค่าเช่าก็มีและไม่ให้ขายเลยเขามีใช
เตะออกไปเขาทำซึ่งผมเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายท่านเนี่ยก็คงจะเจอปัญหาที่มันถาโถมเข้ามาเราควรจะต้องมีวิธีคิดยังไงครับ
่ ใช่ โอเคขายตรงนี้ไม่ได้ก็หาที่ใหม่เดี๋ยวมันก็ต้องได้ที่ที่ดีกว่าใช่อย่าไปอย่าไปเครียดอะไรมันมากก็คิดว่าหาที่ใหม่มันต้องดีกว่า
ง่ายๆอย่างนั้นเลย เออ ในชีวิตเคยเครียดไหมผมถามจริงๆเหรอเออ
โอ้เครียดมามาก ก่อนที่จะมาถึงตรงนี้เครียดมาก
ครับ
แต่มาเปลี่ยนความคิดใหม่ไงไม่ไม่ไม่อะไรจะเกิดขึ้นก็ตามจะไม่เครียดเด็ดขาด
ยกตัวอย่างตอนที่มันเครียดแบบสุดๆเลยได้ไหมฮะตอนนั้นแบบโอ้ไม่ไหวละทำไมชีวิตนี้มันโชคชะตาเราต้องเป็นอย่างนี้วะอะไรเงี้ย
เครียด โอ้ร้องไห้ค่ะทำไม
ตอนนั้นเหตุการณ์อะไรจำได้ไหม
เราก็ขยันนะทำไมชีวิตมันลำบากขนาดนี้
เออ
ทำไมคนอื่นเขาทำแล้วก็ เอ๊ะทำไมเขาทำแล้วก็ก็ก็รวยเราก็ขยันแล้วนะและเราก็ทำดีแล้วนะเราก็ทำอะไรทุกทุกอย่างที่ว่าเป็นสิ่งที่ดีอ่ะเพราะผู้ใหญ่ก็เคยสอนว่าคนเราซื่อกินไม่หมดคดกินไม่นานใช่ไหมคะ
อืม อืม ใช่
เราก็ว่าเอ๊ะเราก็เป็นคนดีอ่าเราก็
แล้วก็ทำตามนั้นหมดเนี่ยทำไมเราไม่รวย
เราก็เราทำไมเราไม่รวย
เออ
เราไปไปพลาดตรงไหนหรือเปล่าอะไรก็ว่า
ตอนนั้นทำธุรกิจอะไรจำได้ไหมครับที่รู้สึกแบบเฮ้ยเริ่มปลงอ่ะเริ่มแบบอืมอะไรวะเนี่ยทำไมชีวิตเรา
โอ้ตอนนั้นตอนนั้น ตอนนั้นทั้งเครื่องสำอางทั้งขายผลไม้นั่นแหละพอขึ้นรถเมล์เลยยิ้วขึ้นรถเมล์ไป
รอ
แล้ว
เหนื่อยนะกว่าจะขายได้ถูกไหมฮะ
ลองกองอ่ะฝั่งเนี้ยไปซื้อสะพานขาวฝั่งนี้สิบสองกิโลมันเป็นลังฝั่งนี้สิบสองกิโลขึ้นสายแปด
เออ โอ้โห กามเป็นมัดมัด
ขึ้นขึ้นสายแปดแต่มันก็ดีนะทำให้เราแข็งแรง
นี่สายแปดเขาเร็วนะเขาเร็วนะ
ใช่แต่ทำให้เราแข็งแรงนะ
เออ
ทำให้สุขภาพเราแข็งแรงนะเหมือนว่าเราเออทุกอย่าง
เออนี่คือคิดบวกไงคิดบวกแล้วเราบอกตัวเองยังไงครับให้มันแบบกลับขึ้นมาลุกขึ้นสู้ได้
ใช่เออคิด เราเราบอกว่า เราเราบอกว่าสักวันหนึ่งมันมันต้องเป็นวันของเราอะ
อ่า
สิ่งที่เราทำมันต้องต้องกลับมาหาเราอะแล้วว่าเราทำเราก็ทำแต่สิ่งดีๆอะพอมาทุกวันนี้ก็ยังคุยมองหน้ากับแฟนก็ยังคุย
ครับ
เราเชื่อแล้วว่าเรื่องเวรกรรมมันมีจริง
เราทำได้จริงๆ
เออเราทำได้จริงๆว่าเออเราทำอะไร
แต่ไอ้วันนั้นเนี่ยวันที่เราเริ่มทำมันมองไม่เห็นว่าเราจะมีวันนี้ถูกไหมฮะ
มองไม่เห็นใช่ใช่เรา
มีคนมาพูดกับเราหรือเปล่าหรืออยู่ๆเราก็ตกผลึกได้เอง
แต่เคยเคยเคยอาจจะเป็นเพราะว่าเคยมีคนอาจจะเป็นญาติญาติหรืออะไรคนรู้จักอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อาจจะมองแล้วเออดูถูกเราเราก็เลยว่าเออเราต้องทำให้ได้เราต้องไอ้ได้
อืมเขาพูดอะไรกับเราครับ
ก็มันหลายๆอย่างอะเนาะที่เราที่เรานั่นเราก็เลยว่าเออวัน
พอจะยกตัวอย่างได้ไหมครับ
เดี๋ยวไม่ไม่ได้
<laughs> เพื่อเป็นกำลังใจ ไอ้คนอย่างเราเหรอมันจะทำได้อะไรประมาณนี้ไหมฮะ
เอาเขาไม่ไม่ไม่เขาไม่ได้พูดอย่างนั้นก็ไม่ได้พูดอย่างนั้นก็ความรู้สึกว่าเออเออเดี๋ยววันหนึ่งเราต้องทำให้ได้
เอาไม่ไม่ขนาดนั้นใช่ไหม อื
เราต้องทำให้ไอ้ไอ้ไอ้สำเร็จ
ม คือถ้าเป็นหลายคนพอเจอคำสบประมาทเนี่ยบางทีมันท้อนะข้างในใจ
ใช่ใช่ใช่
แต่จริงๆเราออกมาเป็นพลังได้
เป็นพลังใช่แล้วก็คิดบวกก็ไว้
อืม
คิดคิดในสิ่งที่ดีแล้วชีวิตจะเจอแต่สิ่งดี
อืม จริงแล้วปัญหามันเข้ามาทุกวันถูกไหมฮะ
ๆใช่ใช่แต่ละวันไม่เหมือนกันหรอกมันไม่ได้บอกว่าปัญหาอย่างนี้แล้วคุณต้องทำอย่างนี้ไม่ได้หรอกค่ะแม้แต่ของเราเองก็บางทีตั้งรับไม่ทันเหมือนกันจะมาแบบมันไม่มีสูตรสำเร็จใช่แต่ว่าอย่างที่บอกอะขอให้คิดบวกให้มองบวกไว้
อืม อืม มันไม่มีสูตรสำเร็จ อืม อย่างธุรกิจชาเนี่ยเรามองออกตั้งแต่ตอนแรกเลยไหมว่าเอ้ยมาแน่นอนธุรกิจนี้
ยัง
มองเห็นอนาคตตั้งแต่ตอนแรกที่ทำมันมันเหมือนกับว่ามีความรู้สึกที่มันแตกต่างจากการทำธุรกิจอื่น
มอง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 ว่าดีมองมองว่าดีแต่ไม่ได้คิดว่าจะดีขนาดนี้
ๆเออ
มองมองว่าดีแล้วมันคิดว่าร้านเราอยู่ได้ยั่งยืนแค่นั้นเองไม่ได้คิด
เพราะอะไรครับอืม
เพราะว่าคนมันกินชาแต่เราไม่ได้คิดว่าจะขยายได้เยอะขนาดนี้
มันเกิดจากการที่เราสังเกตคนรอบข้างอย่างนี้เหรอฮะ
ใช่ใช่จะดีกัน
แต่อีกด้านหนึ่งถ้าคนกินเยอะคู่แข่งก็เยอะนะพี่
คู่แข่งเยอะก็อย่างที่บอกก็มันจะดีเพราะทำให้คนมามองว่าเออ
เออ
เราจะกินแบรนด์อะไรดีแล้วเราแล้วแบรนด์ที่เรากินมาแบรนด์อะไรอร่อยเหมือนเราตัวเราแหละเวลาเราไปกินร้านอาหารแล้วกินอะไรดีร้านไหนดีอร่อย
อ่า อ่า อ่า
ขนาดร้านที่เราเคยกินอร่อยพอเปลี่ยนแม่ครัวเราไปกินแล้วเรายังไม่กินเลย
อ่าใช่ใช่
มันต้องมันมันมันต้องรักษาคุณภาพไง
ของเรามีอะไรดี
ก็ต้องพูดว่าเรื่องวัตถุดิบนั่นแหละเราเน้นย้ำเอาสิ่งที่เรากินให้ลูกค้ากินแค่นั้นเอง
อืม อ๋อ
อะไรที่เรากินอ่ะลูกค้าก็ต้องกินอะไรที่เราไม่กินลูกค้าก็ไม่กินในความคิดเรานะ
สมมติ อืม ครับ
เพราะตัวเรายังไม่กินแล้วคนอื่นจะมากินได้ไง
ใช่คือเราถ้าเราคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ดีแล้วอยากจะมอบสิ่งดีๆให้กับลูกค้าเขาก็สัมผัสได้ถูกไหมฮะ
ใช่ ถูกต้อง
อืม ถ้าสมมติคู่แข่งเขารู้วัตถุดิบแหล่งวัตถุดิบของพี่วลัยลักษณ์แล้วเขาไปเอามาพี่วลัยลักษณ์คิดว่า
ค่ะ
เขาทำได้ดีกว่าไหม หรือเราทำได้ดีกว่าเขายังไง
อ๋อเขาทำไม่ได้ดีฝ่าแน่นอน
อ๋อเพราะ
เพราะตอนนี้มันเรื่องวอลลุ่มแล้วไง มันอ่า
ปริมาณเราสั่งซื้อเยอะไง
ถ้าถ้าคุณเข้าตลาดมาใหม่คุณก็สู้เราไม่ได้เป็นอย่างนั้น
เรามีกี่เมนูแล้วครับตอนนี้
เป็นร้อยเป็นร้อยเป็นร้อยเมนูค่ะ
เป็นร้อย พี่ไม่เยอะไปเหรอพี่
เยอะมาก
โอ้แล้วบริหารจัดการยังไงไอ้ต้นทุนโหร้อยนี่มันผมว่าปวดหัวนะ
ก็เพิ่ม แต่ว่าลูกค้าบางคนก็ขายแค่สามสิบเมนูยี่สิบสามสิบเมนูที่
หมายถึงแฟรนไชส์แต่ละเจ้า
ใช่ใช่ที่ว่ามองมองเห็นนั่นแหละ แต่ว่ายกเว้นคนที่ว่าเก่งแล้วโอเค
อ๋อ
basic basic ที่คนทั่วคนไทยทั่วไปกินกันเป็นแล้วพี่ขอเมนูนี้ทำยังไงเอ่ออะไรเงี้ยก็ไลน์มาถามส่วนตัวอะไรเงี้ยโอเคเราก็ให้ใบสูตรไป
อืม ครับ อ๋อ ก็ค่อยๆทีละ step
ค่อยๆค่อยๆค่อย
แต่ผมคุยกับหลายเจ้าเขาบอกว่าถ้าเมนูเยอะเกินไปอ่ะปวดหัวนะพี่
มันปวดหัวใช่ใช่ใช่แต่เราก็เอาแค่เมนูหลักที่สอนไอ้ที่ว่าพอเอ่ยปุ๊บคนรู้จักชาเย็นชาชาเขียวชา
อืม อะไรที่มันขายได้อยู่แล้วใช่ไหมเออ
เออน้ำผึ้งมะนาวเออกาแฟโกโก้โอวัลตินที่พอเอ่ยปุ๊บคนกินอ่ะเนี่ย
อ่า
เราต้องสอนลูกค้าแน่นอนใช่พื้นฐาน
อันนี้เป็นแบบพื้นฐานเลย
basic อะต้องสอนเขาแต่พอหลังจากเรามีเมนูใหม่ๆถ้าใครอยากได้เราก็สอนเพิ่มเติม
เราอยากมีกี่สาขาครับตอนนี้เรามีพันละ
เราอยากมีทุกหมู่บ้านในความฝันทุกหมู่บ้านอยากมีชาตันหยง
ทุกหมู่บ้าน ประเทศไทยมีมีกี่หมู่บ้านครับ
ยังไม่รู้เลยว่ากี่หมู่บ้านใช่แต่ตอนนี้มีแต่ตอนนี้มีทุกทุกทุกหัวเมืองใหญ่ทุกจังหวัดใช่หัวเมืองใหม่แต่เราความฝันเราอยากมีคือไปไหนก็อุ้ยชาตันหยงชาตันหยงอะไรเงี้ยอยากให้มีทุกหมู่บ้านไอ้คนอยาก
แปดหมื่นอะไรอย่างงี้ป่ะ <laughs> ทุกจังหวัดหัวเมืองใหญ่มีแล้ว เออ อยากเห็นความฝันนี้เมื่อไหร่ฮะ
คิดว่าภายในสองปีอะจะทำให้ได้
เฮ้ยพี่เร็วขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่พี่ว่าขยายเพราะว่าสองปีเรายังขยายได้ทั่วทุกจังหวัดเราคิดว่าจะทำให้ได้
เออ แต่หมู่บ้านรู้สึกจะหลายหมื่นไม่ใช่เหรอ
หลายหมื่นนั่นแหละ
โอ้โห
คิดคิดความฝันความฝันความฝัน
ความฝันความฝันแต่เราจะทำให้ความฝันนี้เป็นจริงได้ยังไงเรามีกลยุทธ์ยังไงเอาคร่าวๆอ่าผมชอบชื่อของตัวชาของพี่ด้วยนะ
ก็ต้องเอาการตลาดเข้ามาช่วยแหละ ตัน ชื่อตันหยง
ตันหยงมันมีความหมายด้วยแล้วมันก็สอดคล้องกับปรัชญาในการทำธุรกิจของตัวพี่ด้วย
ค่ะ ใช่ใช่
อธิบายตรงนี้หน่อยฮะ
เอ่อคำว่าชาตันหยงอ่ะบ่งบอกถึงครอบครัวเราว่าเราเป็นคนใต้ครอบครัวเราเป็นคนใต้มาจากภาคใต้
ครับ พอตันหยงปุ๊บนึกนึกออกเลยอ๋อมันคือภาคใต้
ใช่ภาคใต้และตันหยงมัดอ่ะมันแปลว่าทองคำภาษามาเลก่อนที่มีความหมายดีด้วยเราก็เลยเลือกตัวนี้แต่พอมา
อืม มีความหมายดีด้วย อ่า
search ใน Google ภาษาไทยตันหยงปุ๊บเป็นต้นไม้ที่เจริญเติบโตอย่างยั่งยืนเราก็เลยใช่แล้วแหละเหมาะกับเราเหมาะกับเราสองคนแล้วที่เรานั่นมาก็เลือก
อืม มันใช่เลย สองคนคือสามีภรรยา
ใช่ค่ะก็เลยเออเพราะว่าหากันประมาณห้าสิบชื่อสองคนอะเขียนออกมาเลยแล้วอ่านความหมายด้วยและให้สอดคล้องกับตัวเราก่อนนะเพราะก่อนที่จะทำอะไรเราต้องให้สอดคล้องกับตัวเราด้วยว่าเราชอบยังไงเรายังไง
อืม <laughs> จริงเหรอครับ เออ ความเป็นตัวตนของเราคืออะไร
ความเป็นตัวตนของเราเป็นอะไรใช่ว่าเรา
ถ้าเป็นในมุมของพี่วลัยลักษณ์คือภาคใต้
คือปักใต้เราของดีปักใต้มาขาย
ปักใต้เลย มาจากจังหวัดอะไรนะครับ
พัทลุงค่ะแฟนแฟนมาจากสุราษฎร์แล้วแฟนก็ก็คลุกคลีพวกนี้มาแฟนอายุก็เจ็ดสิบฝ่าแล้วคลุกคลีวงการนี้มาก็ห้าสิบฝ่า
มาจากพัทลุง อ๋อ โอ้ อ๋อ
แต่เราเป็นเหมือนอยู่ฝ่ายการตลาดอะไรอย่างเงี้ย
ครับ เอ่อเราฝ่ายลุยฝ่ายบู๊หน่อยแต่เขาอยู่หลังบ้าน
ฝ่ายลุยใช่ ใช่ฝ่ายบุ๊เขาอยู่หลังบ้านหลังบ้านนี่คือสามีเลย
อ่าตอนนี้เราถือว่ามาไกลเกินฝันมากน้อยขนาดไหน
มาก
อืม
ถือถือว่ามามาไกลเกินเกินที่เราตั้งเป้าหมายว่ามาก
อืม
ก็ถือว่าโอเคแล้วตอนนี้ความหวังก็คืออยากให้คนทุกคนในครอบครัวตันหยงอ่ะมีความสุขแล้วก็ค้าขายแบบว่าอยู่มั่นคงอย่างเราอ่ะยั่งยืนแล้วก็มั่นคงอย่างเราอ่ะ
ครับ เออ
เราอยากให้ทุกคนในครอบครัวเราเป็นอย่างนั้นทั่วประเทศ
ครับฝากทิ้งท้ายหน่อยครับสำหรับท่านไหนที่ท้อแท้สำหรับการทำธุรกิจในตอนนี้เนี่ยจะลุกขึ้นมาสู้ได้ยังไง
มี อยากให้ให้ท้อนะคะถ้าเกิดว่าเรามีเงินแค่ หนึ่งพัน บาทเอาแค่ หนึ่งพัน บาทก่อนมันสามารถสร้างธุรกิจได้ค่ะให้คุณเริ่มจากไปซื้อของอะไรมาขายก่อนได้กำไรเอาแค่ไม่ต้องคิดอะไรมากค่ะแค่ผลไม้อะไรอย่างเงี้ยก็กำไรวันหนึ่งมันก็เกินห้าร้อยอยู่แล้วค่ะขายแบบยังไม่ต้องลงทุนแต่บางคนเวลาพูดปุ๊บไม่มีทุนไม่มีทุนไม่จริงหรอกอะทุกอย่างค้าขายได้หมดแม้แต่ไปเก็บ ผักหรืออะไรธรรมชาติมาขายยังได้หมดค่ะมันขายได้ได้เยอะทำยำขายทำขนมจีนขายอย่างที่บอกอะมีเงินแค่ได้หมดแต่ขอให้คุณใจคุณอะจริงๆว่าคุณอยากอยากมีอาชีพหรืออยากมีรายได้
อืม อืม
ไม่จำเป็น
สู้อย่าถอย
อย่าถอยอย่าถอยไม่มีคำว่าอดตายหรอกในกระหยันแล้วก็เพราะว่าเมืองไทยตรงไหนก็ค้าขายได้ไม่ต้องกลัวหรอกค่ะมีคนทุกชุมชนนี่ก็ค้าขายมาเยอะทั่วราชอาณาจักรแล้วก็
ครับ ใช่ ทำมาเยอะเจ๊งมาเยอะกว่าที่จะประสบความสำเร็จอย่างทุกวันนี้
ทำมาเยอะเจ๊งมาเยอะค่ะ ใช่ค่ะอย่าท้อเริ่มจากเล็กๆเพราะเราก็เริ่มจากติดลบ
อืมสิ่งสำคัญสู้อย่าถอยครับขอบพระคุณมากครับ
ใช่ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ห้ามพลาดทุกความรู้เรื่องหุ้นธุรกิจและการลงทุนฝากติดตามด้วยนะครับ Facebook YouTube ไลน์ แอด ถามอีกกับอีกเรื่องลงทุนครับ